โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม zagteen วันนี้นะผมก็มีคีย์บอร์ดจากทาง ajazz มารีวิวนะฮะเป็นคีย์บอร์ดที่มี หนึ่งร้อยหนึ่ง ปุ่ม สามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้สวิตช์เป็นแบบ mechanical แล้วก็เชื่อมต่อเป็นแบบ Type C นะฮะแถมตัวโครงสร้างเขาเนี่ยเป็นแบบ gasket ทั้งหมด ห้า ชั้นเป็นแบบซับเสียงช่วยลดเสียงรบกวนเวลาเราพิมพ์แล้วก็ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการพิมพ์ด้วยนะฮะแถมราคาเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ พัน นิดๆแต่ถ้าเราใส่ส่วนลดแล้วเนี่ยจะไม่ถึงพันอย่างแน่นอนนะครับผมคีย์บอร์ดที่ผมถืออยู่ตอนนี้ก็คือรุ่น ajazz AK เก้าแปดศูนย์ Wire นะเป็นแบบการเชื่อมต่อ Usb-c อย่างเดียวนะครับผมอุปกรณ์ภายในกล่องที่เขามีมาให้ก็คือจะเป็นตัวคีย์บอร์ดหนึ่งชิ้นแล้วก็จะมีตัว cover ใสๆสำหรับแบบเวลาเราไม่ได้ใช้งานเนี่ยเราสามารถปิดกันฝุ่นได้นะครับผมเป็นแบบ cover แบบนี้สวยงามมีสกรีนก็ว่า ajazz มาให้ด้วยนะครับผมชิ้นต่อมาจะเป็น Usb-c to ยู เอส บี A ที่มีขนาดความยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เมตรนะครับเป็นแบบนี้เป็นสายนุ่มๆเลยนะฮะต่อมาจะเป็นตัวถอด keycap แล้วก็ตัวถอดสวิตช์เป็นแบบ ทู in วัน ในชิ้นเดียวเลยนะครับผมส่วนสีคีย์บอร์ดที่เขามีให้เลือกซื้อก็จะมีสีเลโทรก็คือสีออกแบบเทาๆจะเป็นแบบแนวแบบย้อนยุคหน่อยนะก็แบบคลาสสิกเลยนะแล้วก็จะมีเป็นแบบดำแดงก็คือแบบที่ผมถืออยู่นะตอนนี้นะจะมีสองสีให้เลือกซื้อกันนะครับส่วน layout ของตัวคีย์บอร์ดนั้นจะเป็นแบบ keycap แบบภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะผมจะเป็นคีย์บอร์ดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่แน่ใจว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆหรือเปล่าอาจจะประมาณ เก้าสิบแปด อะไรประมาณนี้เพราะว่ามีทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง ปุ่มด้วยกันนะก็คือคีย์บอร์ดสมัยนี้แบบออกแบบมาแบบค่อนข้างหลากหลายมากแบบแต่ละแบรนด์นี่จะออกแบบมาไม่ค่อยเหมือนกันนะคือตัวนี้แบบหนึ่งร้อยหนึ่ง ปุ่มไม่ค่อยเห็นนะส่วนใหญ่เป็นแบบเก้าสิบแปด ปุ่ม หนึ่งร้อย ปุ่ม หนึ่งร้อยสี่ ปุ่มอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนวัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ เอ บี เอส ทั้งหมดเลยนะฮะเป็นแบบพลาสติกแบบนี้เลยนะถามว่าเป็นยังไงบ้างก็คือเออผิวสัมผัสก็ค่อนข้างดีนะฮะส่วนตัว keycap เนี่ยผมดูแล้วรู้สึกว่าจะเป็นแบบ เอ บี เอส Double Shot เพราะว่าผมแกะดูแล้วเนี่ยเป็นแบบสองชั้นประกบกันก็คือตัวภาษาอังกฤษตัวอะไรประมาณเนี้ยจะเป็นแบบประกบสองชั้นแต่ว่าภาษาไทยจะเป็นแบบสกรีนลงไปนะฮะผมเป็นแบบสีขาวก็ถามว่ามองชัดไหมก็ชัดอยู่นะครับผมก็ตัวอักษรไม่ได้มีการเกินไปกับตัว keycap แล้วก็ภาษาอังกฤษแต่อย่างใดนะฮะก็มองค่อนข้างชัดเนาะในส่วนของน้ำหนักของตัวคีย์บอร์ดนั้นตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ กรัมก็ถามว่าหนักไหมก็มีน้ำหนักประมาณหนึ่งโอ้โหอีกสามสิบโลจะหนึ่งกิโลนะครับผมอย่างว่าแหละเป็นคีย์บอร์ดแบบเกือบจะ full size ก็ต้องมีน้ำหนักนิดนึงนะครับผมส่วนขนาดของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ สี่ร้อยสิบหกคูณหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคูณสิบเก้ามิลลิเมตรนะครับผมอ่ะแล้วเรามาดูองค์ประกอบของตัวคีย์บอร์ดกันก่อนนะอันดับแรกเลยก็จะเป็นตัวสวิตช์ข้างในเนี่ยเป็นแบบ mechanical เป็นแบบ red switch นะเป็นแบบ linear คือจังหวะเดียวนั่นเองนะผมก็ถามว่ากดง่ายไหมกดง่ายอยู่ลั่นง่ายเพราะว่าเป็นแบบ red switch เนาะแถมตัว พี ซี บี เขาเนี่ยยังเป็นแบบ hotswap ด้วยเราไม่ต้องทำการบัดกรีหรืออะไรเลยเราใช้ที่ดึงที่เขามีมาให้เนี่ยดึงปุ๊บออกง่ายๆเลยนะครับผมเมื่อเราถอดตัวสวิตช์ออกมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นตัวกันกระแทกหรือว่าแบบซับเสียงต่างๆอยู่ข้างในทั้งหมดแบบห้าชั้นแต่ว่าผมไม่ได้รื้อดูทั้งหมดก็จะชั้นแรกจะเห็นเป็นแบบแผ่นแข็งๆชั้นหนึ่งก็จะเห็นเป็นโฟมอีกชั้นหนึ่งอันนี้คือสามารถมองได้ด้วยตาเปล่านะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องซับเสียงเวลาเรากดลงไปเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเสียงมันแบบไม่ค่อยก้องแบบกระชับมากๆแล้วก็เสียงเคลียร์นะครับผม อ่ะและเวลาเรากดลงไปแรงๆเนี่ยตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะมีการยุบลงไปแบบนิดนึงคือให้รู้สึกว่ามันไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะฮะส่วนการเชื่อมต่อตัวคีย์บอร์ดนั้นจะเป็นแบบการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี-C นะฮะผมส่วนไฟ backlight เขาเป็นแบบ rainbow นะครับผมไม่ใช่แบบ อาร์ จี บี เนาะจะเป็นแบบแบ่งโซนเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะมีสีแดงส้มเขียวน้ำเงินม่วงนะครับผมเป็นแบบห้าโซนแบบนี้นะครับผมในส่วนของดีไซน์ตัวคีย์บอร์ดนั้นเรามาดูด้านหน้าก่อนนะครับผมอันแรกเลยก็คือ keycap ผมพูดไปแล้วแหละด้านหน้ามีอะไรบ้างก็จะเป็นแบบเหมือนคีย์บอร์ดปกติเลยแต่ว่าจะมีไฟวนๆตรงนี้เป็นแบบไฟ อาร์ จี บี นะฮะหมุนๆหมุนๆก็คือเป็นสัญลักษณ์โลโก้ของ ajazz นั่นเองนะฮะถัดมาด้านข้างมีอะไรบ้างก็เป็นแบบโล่งๆนะครับผมตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะมีความหนาประมาณหนึ่งเลยนะฮะนี่เห็นไหมฮะเป็นไงบ้างก็คือรับสรีระเวลาเราพิมพ์นะก็จะยกนิ้วมือขึ้นสูงมานิดนึงนะครับผมอีกด้านหนึ่งก็เป็นแบบโล่งๆไม่มีอะไรเลยนะครับผมด้านล่างล่ะมีอะไรไหมปกติแล้วก็จะมีสกรีนคำว่า ajazz ด้านล่างตรงนี้นะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยไม่ได้มีสกรีนอะไรจนแบบโล่งๆเลยนะครับผมส่วนด้านบนล่ะมีอะไรไหมมีนะฮะมีแบบช่องใหญ่ๆแบบนี้นี่นะฮะก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี-C ช่องเดียวเลยนะครับผมไม่มีการเชื่อมต่ออะไรเลยนะฮะ ส่วนด้านหลังล่ะนี่ด้านหลังจะมี กิมมิคเล็กๆน้อยๆก็คือจะมีคำว่า Cool แล้วก็มีลวดลาย ของรุ่นของเขาที่มีมาให้นะครับผม อืมประมาณนี้แล้วก็จะมีตัวยางกันลื่นทั้งหมด สี่จุด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผมในส่วนของตัวปรับระดับความสูงตัวคีย์บอร์ดนั้นจะมีทั้งหมดสามระดับหนึ่งแบบยังไม่ยกสองคือยกมาข้อหนึ่งสั้นๆสามอ่าแบบยาวๆเวลาเราวางก็จะทำให้ตัวคีย์บอร์ดเราเนี่ยสูงขึ้นประมาณหนึ่งเลยนะครับผมในส่วนของราคาในแอปส้มนั้นตอนนี้เนี่ยราคาแบบยังไม่ใส่ส่วนลดจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับผมถ้าเราใส่ส่วนลดแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณแปดร้อยปลายๆจนถึงเก้าร้อยอะไรประมาณนี้นะจะแบบไม่แตะพันอย่างแน่นอนก็ลองไปดูกันได้ในเว็บที่ผมจะแปะไว้ให้ที่ช่อง description ข้างล่างก็ลองกดเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆกันได้เนาะส่วนการรับประกันตัวสินค้าตัวนี้เนี่ยจะรับประกันอยู่ที่หนึ่งปีเลยนะครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานไฟนะว่ามีการปรับแต่งอะไรยังไงบ้าง หลังจากดูการกดนู่นกดนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งใช้งานตัว Software กันนะครับผม การใช้งานปรับไฟต่างๆของตัวคีย์บอร์ดใช้ยังไงมาดูกันนะฮะ ก็คือหลักๆแล้วเนี่ยผมดูแล้วตัวคีย์บอร์ดไม่มีสกรีนแบบสัญลักษณ์ของสำหรับการปรับไฟเลยนะผมจะมาบอกแล้วกันว่ามีปรับอะไรบ้าง อันแรกเลยก็คือตัว ปิดเปิดไฟ backlight นั่นเองครับทุกครั้งที่เราจะกดใช้งานตัวฟังก์ชันไฟเนี่ยเราต้องทำการกดปุ่ม เอฟ เอ็น ตรงนี้ด้วยนะฮะทีนี้ก็กด X จะเป็นการปิดเปิดตัวไฟ backlight นะครับผมอ่าแบบนี้ส่วน เอฟ เอ็น ขึ้นลงก็คือปรับเพิ่มลดความสว่างของตัวไฟ backlight นั่นเองส่วนซ้ายขวาคืออะไรจะเป็นการเป็นทิศทางของตัวไฟ backlight นั่นเองจากแบบกดฝั่งซ้ายปุ๊บ แบบนี้จะกลายแบบเป็นไฟวิ่งไปทางฝั่งนี้นะฮะแต่ถ้าเรากดลูกศรฝั่งขวาจะเป็นการให้ไฟวิ่งไปฝั่งขวานั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมหา step ให้ดูเนาะ อืมอันนี้กด step ไปก็กดตรงนี้นะฮะนี่แบบนี้อ่ะอันนี้จะเห็นว่าไฟวิ่งไปทางขวาเห็นไหมฮะไม่รู้ในกล้องเห็นชัดหรือเปล่าส่วนกดลูกศรซ้ายแบบนี้อ่าไฟจะวิ่งไปทางซ้ายแทนประมาณนี้นะฮะผมแล้วเพิ่มความเร็ว speed ไฟยังไง นี่นะฮะกดตรงนี้บวก ก็จะปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยกดลบ ก็จะ slow นิดนึงประมาณนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มโหลดตัว Software กันก่อนนะฮะอ่ะก่อนอันนี้ผมได้ลองเข้าไปดูใน Gamer Lab แล้วแหละผมลองโหลดมาใช้งานนู่นนี่นั่นแล้วอ้าวใช้ไม่ได้นะฮะก็ผมไม่แน่ใจว่าทำไมนะฮะไม่รู้ว่าเขาใส่ตัว Software มาผิดอันหรือเปล่าผมก็เลยต้องไปหาโหลดมาในเว็บหลักนะคือเว็บ A อ่ะ ajazz ตัวนี้กดเข้าไปทีนี้เนี่ยมาดูเว็บนี้จะเขียนว่า A ขีด jazz นะตัวนี้คือเว็บหลักเขาอ่าเราหนึ่งนี่มาแล้วก็คือตรงนี้เลย Driver Download Center นะเข้ามาเสร็จแล้วให้พิมพ์หาชื่อรุ่นเราก็คือ เก้าแปดศูนย์ นะครับผมอืมอ่าเมื่อเราเข้ามาแล้วจะเห็นแบบโอ้โหรุ่นซอยเยอะแยะมากมายจะเป็น เก้าแปดศูนย์ Tri Mode เก้าแปดศูนย์ Tri Mode Screen Version อาร์ จี บี Wish มี Tri Mode Regular มี Tri Mode Single Mode อาร์ จี บี นี่ตัวนี้นะที่จะเป็นปัญหาที่ผมไปโหลดมาจะเป็นเวอร์ชัน อาร์ จี บี ในแบบของในไทยเนาะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องใช้สำหรับรุ่นเราก็คือเป็นตัวนี้ เอ เค เก้าแปดศูนย์ Single Mode Mix Light นั่นเองนะครับผมจะเป็นตัวนี้เนาะเสร็จแล้วเราก็จะโหลดติดตั้งใช้งานเหมือนตัว Software ปกติเลยนะครับผมอ่าเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบนี้หน้าตาอาจจะดูแบบบานๆนิดหนึ่งนะเพราะว่าตัวคีย์บอร์ดไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรให้ปรับแต่งเยอะมากก็หลักๆเลยหนึ่งจะเป็นโปรไฟล์ที่เราได้ทำการเซฟนู่นนี่นั่นอย่างเช่นจะเป็นอ่ะกดที่ตัวคีย์บอร์ดจะเป็น macro อ่ะก็จะเป็นคีย์ปรับอะไรสักอย่างนะผมไม่แน่ใจก็จะเป็น macro แล้วก็เป็น media ที่สามารถปรับปุ่มนี่นู่นนี่นั่นได้นะฮะผมเสร็จแล้วเราก็กดโอเคใช้งานได้ต่อมาจะเป็นโหมด macro edit นะฮะจะเป็นตัวนี้นี่ผมไม่แน่ใจว่าใช้งานงานยังไงนะฮะหลักๆเลยประมาณนี้แหละปรับได้ไม่ได้มากนะก็ก็ดีกว่าไม่มีให้ใช้นะอ่ะง่ายๆก็คือปรับไฟตรงนี้ได้เผื่อใครแบบขี้เกียจมานั่งคำนั่งเปลี่ยนอันนี้สามารถปรับเปลี่ยนโหมดไฟได้นะครับผมปรับความสว่างตรงนี้ได้แล้วก็มีจุดสำหรับ Restore นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ตัวคีย์บอร์ดเนาะโอเคเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับการรีวิวตัว คีย์บอร์ด ajazz เอ เค เก้าแปดศูนย์ Wire นะครับผมเป็นแบบการเชื่อมต่อแบบสาย USB-C อย่างเดียวนะครับผมถามว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเป็นไงบ้างหลังจากที่ผมได้ลองใช้งานแล้วก็ลองรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ยผมขอพูดเลยว่าเป็นแบบคีย์บอร์ดแบบ full size แล้วกันเนาะเพราะว่ามีแบบ numpad ให้ใช้งานด้วยก็เหมาะสำหรับคนที่แบบได้ใช้ฟังก์ชัน F ได้ใช้ numpad บ่อยๆเนี่ยผมมองว่าคุ้มมากๆนะเพราะบางทีผมแบบต้องใช้ numpad ผมรู้สึกว่าผมใช้คีย์บอร์ดแบบไม่มี numpad แล้วค่อนข้างลำบากต้องมากดตัวเลขตรงนี้ก็คือกดยากเพราะต้องมาเปลี่ยนภาษานู่นนี่นั่นให้วุ่นวายนะฮะต่อมาคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยเป็นแบบ เอ บี เอส Double Shot ก็คือภาษาอังกฤษไม่ลอกอย่างแน่นอนแต่ว่าในอนาคตเนี่ยภาษาไทยก็อาจจะมีหลุดลอกไปบ้างแต่ว่าโหต้องเป็นการใช้งานหนักจริงที่แบบหนักมากๆเป็นแบบจุดเดิมๆกดปุ่มเดิมๆถึงจะลอกนะฮะแล้วก็ตัวสวิตช์เนี่ยเป็นแบบ Mechanical บวกกับเป็น red switch แถมยังสามารถ hotswap ได้ด้วยคือตัวไหนพังเราก็ถอดเปลี่ยนถอดเปลี่ยนเพราะว่าสวิตช์สมัยเนี้ยราคาแบบตัว Mechanical นะผมลองกดดูแบบของ โอ ที หมูก็อยู่ประมาณตัวละหกบาทห้าบาทหกบาทหรือสี่บาทผมจำไม่ได้อย่างแน่ชัดนะก็ลองเข้าไปดูข้อมูลกันได้เนาะราคาไม่แพงตัวสวิตช์สมัยนี้เนี่ยแถมจะมีไฟแบบ backlight เป็นแบบ rainbow มาให้เราปรับ step เล่นๆด้วยแต่แค่อาจจะไม่ใช่ อาร์ จี บี อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหานะฮะถ้าใครไม่ติดเรื่องไฟ อาร์ จี บี นี่ใช้ได้สบายนะมานั่งเล่นเกมเนี่ยโอ้โหชิลเลยพิมพ์งานก็ได้ทำเอกสารนู่นนี่นั่นได้หมดเพราะว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยไม่ได้ fix ไปด้านใดด้านหนึ่งก็ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบการใช้งานนั่นเองนะครับผมแล้วก็น้ำหนักตัวคีย์บอร์ดถามว่าเป็นอุปสรรคในการใช้งานไหมผมมองว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรนะแถมดีด้วยเพราะว่าถ้าคีย์บอร์ดมีน้ำหนักประมาณนี้เนี่ยแล้วเวลาเราวางบนโต๊ะมันจะไม่ค่อยสไลด์ไปไหนเวลาเราแบบดันหรือแบบไปโดนอะไรอย่างนี้นะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการรีวิวตัวคีย์บอร์ด ajazz เอ เค เก้าแปดศูนย์ Wire สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากดูรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมหรืออยากเข้าไปดูโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างที่ผมแปะไว้ให้ที่ช่อง description เนาะแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube Channel Tsunami ให้ด้วยนะฮะผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวสินค้าตัวไหนโปรดติดตามกันได้นะสวัสดีครับ